ชวนพี่น้องมาดูต้น เลียงผึ้งหรือต้นผึ้งหรือต้นเซียงนะครับมีหลายชื่อ อันนี้เป็นต้นเล็กนะครับซึ่งต้นใหญ่นั้นอยู่ ด้านนู้นนะครับแต่ อ่าอันนี้จะมาพามาดูต้นเล็กเพราะว่าได้ทำคลิปต้นใหญ่ไปแล้วนะครับ จะสังเกตว่าต้นเล็กนี่ก็เริ่มมีภูพรนะฮะนี่ครับรากของเขานะฮะนี่ครับ เริ่มมีภูพรให้เห็นเป็นบ้าบ้างแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ขนาดต้นเล็กนะฮะ ลำเปลือกนะฮะจะออกสีขาวๆหน่อย นี่ครับ นี่คือต้นลูกของเขานะครับ อ่าต้นเล็กอยู่นะครับประมาณสัก อ่านี่ฮะประมาณนี้ แล้วทีนี้ชวน ชวนพี่น้องมาดูใบนะครับเพราะว่าต้นใหญ่เราดูดูไม่ถึงซูมไม่ถึง อ่านี่ครับ นี่คือลักษณะใบของเขา ใบอ่อนจะมีขนเยอะมากเลยนะครับถ้าสังเกตดีๆขนอ่อนๆนี่ฮะตามขอบใบ แล้วก็แทบจะทั้งใบนะครับแทบจะทั้งใบนะครับ มีขนเต็มไปหมดเลย นี่คือยอดอ่อน นะครับ ส่วนพอแก่มาก็จะเป็นหยักๆอย่างนี้นะครับนี่ฮะ นี่คือใบ นะครับ ให้เห็นกันตรงนี้เลยนะครับนี่ใบลักษณะใบเป็นแบบนี้ นะครับ นี่คือต้นลูก ที่ร่วง ลงมาโดยธรรมชาตินะครับ อ่า ซึ่งต้นแม่นั้นภูพรใหญ่โตมโหฬารนะครับใหญ่โตมาก นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูลูกของเขา นี่ครับ ดูแล้วก็เหมือนข้างในก็จะเหมือนเอ่อเขาเรียกอะไรเขาเรียกมะเดื่อนะฮะนี่ฮะดูข้างในของเขา ไม่รู้ว่าเพาะยังไงนะครับพี่น้องท่านไหนที่เพาะเป็นนะฮะช่วยเม้นมาบอกหน่อยนะครับนี่ฮะ พอดีเมื่อสักครู่เดินผ่านไป เห็นร่วงนะฮะก็คิดว่าน่าจะใช่ลูก ของต้นไม้ยักษ์นะฮะนี่ครับ แต่จะสังเกตเหมือนต้นมะเดื่อเลยนะครับ อ่ะก็เอามาให้พี่น้องได้เห็นทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ แล้วก็ดูใบ นะครับลักษณะ ทั้งใบอ่อนและใบแก่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่มีโอกาส มาเที่ยวที่บ้านไร่นะฮะ จุดนี้ก็ห้ามพลาดนะฮะต้นไม้ยักษ์ที่บ้านสนำ ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี อ่าซึ่งต้นนี้นะฮะ สมเด็จพระเทพท่านเคยเสด็จมานะครับ อ่านี่คือหลักฐานนะฮะไม่ได้พูดเอาเองนี่ครับผม นี่คือต้นหมากนะครับที่สมเด็จพระเทพท่านปลูกเอาไว้เมื่อวันที่สิบมกราปีหกหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่คือ ต้นไม้ที่ท่านได้ปลูกเอาไว้คือต้นหมากนะครับเพราะว่าบริเวณนี้มีต้นหมากเยอะมาก นะครับ แล้วก็ท่านก็ได้มาชมต้นนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือต้นแม่ของเขาเมื่อ นี่ครับแล้วท่านก็ ตรงท่านก็ได้ถ่ายรูปนะฮะ ประมาณมุมนี้เลยนะครับอ่านี่ครับถ่ายรูป กับต้นไม้ยักษ์ต้นนี้นะครับ อ่ามีหลักฐานที่อยู่ในหนังสือลุกขมรดกแผ่นดิน นะครับเล่มที่สองนะครับอ่าพี่น้องก็สามารถไปดูได้นะครับหรือเข้าไปที่ Google ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าหนังสือรุกขมรดก มรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมีเล่มที่สองนะครับ ก็เปิดอ่านดูก็จะเห็น นะครับสมเด็จพระเทพท่าน ถ่ายรูป คู่กับต้นนี้นะครับผมอาจจะใช้ภาษาไม่ค่อยถูกนะฮะต้องขออภัยด้วย นะครับ ประมาณมุมนี้เลยนะครับผม ฉะนั้น โอ้โหพระเจ้าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับท่านทรงให้ความสำคัญกับ การอนุรักษ์ อ่านะครับต้นไม้หรือว่าธรรมชาตินะครับ ฉะนั้นเราต้องก้าวตาม รอยของท่านนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้มา เยี่ยมชมนะครับ ได้มาเห็นคุณค่าของต้นไม้ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่เพิ่งเคยเห็นต้นไม้ที่มีลักษณะ รากเป็นแบบนี้นะฮะภูพรเป็นแบบนี้ฉะนั้นก็พี่น้องที่มีโอกาสก็ขอเชิญนะครับผม ขอบคุณครับ